ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ดีเจแมนเปิดใจใบเตยเครียดมากอายุครรภ์ 7 เดือนกว่าน้ำหนักแค่ 50 กิโล บอกได้เลยว่าเป็นดราม่าที่มีคนพูดถึงมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากที่ใบเตยอาสยามนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังตอนนี้กำลังจะเป็นคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือน แต่ก็ต้องมาเจอกับดราม่าครั้งใหญ่หลังออกมาไลฟ์สดขายของแบรนด์เนมมือสองแต่กลับถูกชาวเน็ตวิจารณ์ว่าราคาแพงเกินจริงบ้าง บางก็ว่าสินค้าสภาพแย่จนเรื่องราวต้องลุกลามไปถึงสคบ.ล่าสุดวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาดีเจแมนสามีของใบเตยได้ให้สัมภาษณ์กับประเด็นดังกล่าว ฉันดีใจมากเพราะว่าตอนนี้ใบเตยเครียดมาก และตอนนี้ก็ท้องได้ 7 เดือนกว่า ตัวเริ่มใหญ่แต่กินน้อยไปหน่อย ซึ่งตอนนี้น้ำหนักเพียงแค่ 50 กิโลกรัม ทางหมออยากให้เพิ่มน้ำหนักกว่านี้ ส่วนลูกก็เริ่มดิ้นแล้วทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นมาก รวมไปถึงปู่ย่าตายายด้วยอยากเห็นหน้าหลานกันทุกคน โดยหมอเผยว่าน่าจะคลอดประมาณวันที่ 17 สิงหาคม อาจจะเกิดก่อนหรือหลังอย่างไม่แน่ ส่วนเรื่องที่หมอบอกว่าน้ำหนักน้อยอาจเป็นเพราะที่ใบเตยเครียดเรื่องไม่กี่วันที่ผ่านมา ใบเตยมีอารมณ์และความคิดที่แตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะ ตอนนี้อ่อนไหวง่าย ซึมเศร้า คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน และชอบคิดมากส่วนตัว เป็นห่วงตลอด 4-5 วันมานี้ใบเตยกินข้าวน้อยเพราะเครียด สุดท้ายที่ได้มายังขอโทษทุกคนทำใบเตยนะ ทำอะไรผิดพลาดไปจะทำให้ใครไม่พอใจและสุดท้ายอยากให้จบด้วยดี